การทำออนไลน์ การทำคอนเทนต์ในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี หรือใดๆก็แล้วแต่หรือแม้แต่ TikTok เองนะครับ เราจะสร้างรายได้จากการทำออนไลน์แบบนี้ได้อย่างไร วันนี้มาพูดคุยกันครับ การทำออนไลน์นะครับ เราจะทำอยู่สองอย่างครับ หนึ่งนะครับ เราจะสร้างผู้ติดตามให้ได้มากที่สุด ผู้ติดตามนั้นก็คือผู้ที่สนใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เราทำคอนเทนต์ เราทำวิดีโอ เราไม่ได้ทำให้ทุกคนบนโลกนี้ดูนะครับ เราทำให้เฉพาะกลุ่มบุคคลนะครับ อย่างช่องของผมนะครับ ที่ผมทำสอนถ่ายภาพ สอนถ่ายวิดีโอ สอนตัดต่อวิดีโอ สอนอะไรพวกเป็นเทคนิคอะไรพวกนี้นะครับ กลุ่มเป้าหมายของผมก็คือผู้คนที่สนใจที่จะถ่ายภาพถ่ายวิดีโอลงบนโซเชียลมีเดียให้ได้สวยงาม หรือพยายามที่กำลังจะเริ่มต้นทำคลิปเพื่อสร้างตัวตน เหมือนที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ คนที่สนใจการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอมาดูคลิปของเราแล้วนะครับ เขานำความรู้ไปใช้ แล้วเขาได้ประโยชน์ เมื่อเขาได้ประโยชน์มากๆ เขาก็จะมีความไว้เนื้อเชื่อใจ อันนี้คืออันที่สองที่เราทำนะครับ ความน่าเชื่อถือมันจะมาเองจากคอนเทนต์ของเราครับ ถ้าเรารู้จริง เราเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องที่เรารู้จริงๆนะครับ เอามาเล่าสู่กันฟังเนี่ย ผู้คนเชื่อเชื่อเราแน่นอนครับ แล้วรายได้จะมาจากไหนล่ะครับ รายได้ก็อย่างช่องของผมเนี่ยแหละครับ ผมก็รับจ้างถ่ายภาพถ่ายวิดีโออยู่แล้วครับ ยิ่งออกมาให้ความรู้เรื่องการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ ลูกค้าใหม่ๆก็จะได้เห็นแล้วว่า โอ้ ผมมีความรู้เรื่องนี้จริงๆ เพราะว่าสามารถพูดได้เป็นช็อตๆเลยครับว่าจะนั่งยังไง จะยืนยังไง ตั้งค่ากล้องยังไง ถ่ายวิดีโออย่างไร จัดแสงอย่างไร อันนี้มันอยู่ในในหัวของของอาชีพของเราอยู่แล้วครับ คนเขาเชื่อใจครับ เขาก็จะจ้างงานเรามากขึ้น ก็มีมีการจ้างงานมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ จากการทำออนไลน์ รายได้แหล่งที่สองนะครับ ก็มาจากการขายของเลยครับตรงๆ ถ้าเรามีสินค้าของเราเองเราก็ขายเลย อย่างของผมเนี่ยผมก็ขายใน TikTok Shop เนี่ยนะครับ แต่ว่าผมก็เลือกเอาสินค้าที่จำเป็นเหมาะสม แล้วก็ที่ว่ามันเหมาะและมันใช้ได้จริง เท่านั้นที่จะเอามาอยู่ใน TikTok Shop นะครับ นี่ก็เป็นแหล่งรายได้ที่สองของผมนะครับ แหล่งรายได้อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือบทเรียนถ่ายภาพสำหรับผู้ที่สนใจจะเรียนรู้อย่างเป็นระบบนะครับ มีบทเรียนให้นะครับ ก็สอนสั้นๆ ถ้าคนสนใจจริงๆนะครับ วันเดียวรู้เรื่องเลยครับว่าถ่ายภาพสวยขึ้นแน่นอน เพราะทุกอย่างมันจะเป็นความลับเป็นประสบการณ์ของเรา อีกหนึ่งรายได้นะครับ ที่หลายๆคนก็ทำกันก็คือรับรีวิวสินค้านะครับ จากผู้ผลิตสินค้าต่างๆ ถ้าเรามีผู้ติดตามเยอะพอ มีความน่าเชื่อถือมากพอ นี่แหละครับคือแหล่งรายได้ที่เราจะทำได้ สรุปนะครับเราต้องทำอยู่สองอย่างครับ หนึ่ง ทำให้ผู้คนรู้จักเรามากๆนะครับ ด้วยคอนเทนต์ คอนเทนต์ก็มีภาพนิ่งวิดีโอต่างๆ สอง ผู้คนก็จะไว้เนื้อเชื่อใจเรา ทำให้เราสามารถจะขายสินค้าหรือบริการได้มากขึ้นนั่นเองครับ ลองนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้กับธุรกิจของตัวเองดูนะครับ เพราะว่ามันมีเราสามารถทำได้หลากหลายมากครับ มีคอนเทนต์ที่ให้ทำแบบเยอะมากๆ เพียงแต่ว่าเราต้อง ตกผลึกมันออกมาให้ได้ มีข้อสงสัยในธุรกิจอะไรยังไง ก็ปรึกษาได้นะครับ จะแอดไลน์มาหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับ สวัสดีครับ